สำหรับชาวลัคนาราศีมีนนะครับในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ถือว่าเป็นเดือนที่คุณเองเนี่ยทำอะไรก็ยังดูได้รับความนิยมดีถึงแม้ในเดือนนี้ก็ยังมีปัญหาให้คุณต้องคอยจัดการติดต่ออะไรแก้ไขอะไรอยู่หลายเรื่องเหมือนกัน ส่วนในเรื่องของการเงินคุณยังหาเงินได้ดีอะไรที่คุณทำเกี่ยวกับด้านของการเงินยังได้รับการตอบรับได้ดีแค่ในเดือนนี้ก็มีเรื่องของค่าใช้จ่ายมีภาระอะไรที่ต้องไปจัดการอยู่เยอะด้วยเช่นกันเรื่องของการงานงานที่คุณทำยังได้รับการตอบรับยังมีโอกาสเรื่องของการงานได้ดีงานอะไรที่ต้องแก้ปัญหาต้องไปตรวจสอบต้องเจอเรื่องของการประมูลการแข่งขันยังได้รับการตอบรับได้ดีเพียงแต่ว่างานในเดือนนี้ก็ไม่หมูเหมือนกันนะครับก็มีปัญหาให้ต้องคอยแก้ด้วยเช่นกัน ส่วนในเรื่องของความรักนะครับคนมีคู่ก็อาจจะยังเป็นเดือนที่ยังพร้อมหรือยังง่ายที่จะมีปากเสียงมีการทะเลาะกันได้ง่ายและในเดือนนี้เนี่ยคู่ของคุณก็ดูจะมีเซนส์ดีนะครับเพราะฉะนั้นก็จะจับพิรุธเก่งด้วยนะครับส่วนคนไม่มีคู่เดือนนี้อาจจะยังเหมาะกับการไปขอพรกับเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เกี่ยวกับเรื่องคู่นะครับแล้วรอในเดือนที่ดาวอยู่ในมุมที่ดีอาจจะดีกว่าเรื่องของโชคลาภความสำเร็จอะไรที่มันจะดูมีแนวโน้มที่จะสำเร็จได้ง่ายขึ้นอาจจะต้องมีเรื่องของการพลิกแพลงทำอะไรที่มันแปลกไปให้มันต่างไปจากเดิมก็จะมีโอกาสที่จะสำเร็จได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมรายละเอียดเป็นยังไงเราไปติดตามกันครับ สวัสดีครับพบกับผมอาจารย์อู๋รู้ฟ้าพยากรณ์ในคลิปนี้นะครับเราจะมาทำนายทายทักดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมีนว่าในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยชาวลัคนาราศีมีนจะมีโชคชะตาเป็นอย่างไรกันบ้างแล้วก็ต้องบอกกันเช่นเคยในทุกๆคลิปนะครับว่าอันเนี้ยเป็นการทำนายแบบรวมไม่ใช่เป็นการทำนายเฉพาะบุคคลมันก็อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างผมคงต้องขออภัยไว้ณที่นี้ เรามาเริ่มกันเลยครับ มาเริ่มกันที่ตัวตนของชาวลัคนาราศีมีนนะครับดาวที่เป็นเจ้าของตัวตนชาวลัคนามีนก็คือดาวพระพฤหัสนะครับซึ่งในเดือนนี้ก็เป็นเดือนที่ดาวตัวตนของคุณเนี่ยไปอยู่ในเรื่องอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของการเงินและดาวเนี่ยได้ตำแหน่งราชาโชคซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็ดูมีความคาดหวังนะครับเพราะว่าดาวพฤหัสดาวตัวเองมาอยู่ในจุดที่ดีแต่อาจจะลงรายละเอียดไปนิดนึงแล้วกันนะครับว่าในเดือนนี้เนี่ยดาวพฤหัสเองเนี่ยยังอยู่ในองศาที่ดาวมันยังเขาเรียกว่ามันยังโดนลูกพิษอยู่เพราะฉะนั้นมันดีแหละครับแต่มันอาจจะยังดีได้ไม่ได้สุดเท่าที่เขาควรจะดีได้มากกว่านี้นะครับเพราะฉะนั้นมันก็ยังโดนบั่นทอนลงไปนิดหนึ่งแต่แน่นอนครับมันจะได้รับความนิยมเพราะดาวได้ตำแหน่งราชาโชคนั่นหมายความว่าเวลาคุณทำอะไรคุณยังได้รับการตอบรับได้การเป็นที่นิยมได้ดีและไปอยู่ในเรื่องของการเงินคุณก็มีโอกาสกับการทำอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องการเงินมองหาช่องทางอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของการเงินได้ดีการที่ดาวตัวคุณต้องเจออยู่กับดาวหลายดวงมันก็ยังมีเรื่องให้คุณต้องทำหลายๆเรื่องหนึ่งในนั้นมีดาวอาทิตย์ที่เป็นดาวอะไรที่เกี่ยวกับคำว่าอริซึ่งดาวอาทิตย์เวลาอยู่ตำแหน่งนี้เนี่ยดาวก็ได้ตำแหน่งมหาอุดด้วยมีกำลังเด่นเพราะฉะนั้นมันก็มีปัญหาให้คุณต้องคอยแก้ไขอยู่เหมือนกันและบางทีปัญหาที่เกิดในช่วงนี้ก็ไม่ใช่ปัญหาเล็กๆนะครับหรือบางทีมันมีเกณฑ์ที่คุณจะต้องไปร่วมแข่งขันไป ทำอะไรที่เกี่ยวกับการประกวดการตรวจสอบการสอบอะไรแบบนี้ซึ่งในมุมที่ดีก็คือดาวเนี่ยเขาเป็นดาวคู่มิตรกับดาวตัวคุณและดาวมีกำลังดีทั้งคู่เพราะฉะนั้นข้อดีก็คือการที่คุณจะต้องไปแข่งขันไปประกวดไปสอบไปตรวจสอบอะไรแบบนี้นะครับคุณจะมีเกณฑ์กับการทำเรื่องนั้นได้ดีแต่ในมุมที่เสียก็คือเวลาปัญหาที่คุณต้องแก้ไขมันก็ไม่ใช่ปัญหาเล็กๆเหมือนกันมันก็ไม่ได้หมูเหมือนกันสำหรับคุณนะครับการที่มีดาวพุธกับดาวราหูที่เป็นคู่ศัตรูแล้วเจอกันและสัมพันธ์กับดาวตัวคุณด้วยในขณะที่มีเรื่องของดาวปัญหาสัมพันธ์อยู่ด้วยเพราะฉะนั้นเรื่องหนึ่งที่คุณก็อาจจะยังคงต้องระวังก็คืออาจจะต้องระวังเรื่องของคำพูดคำจาที่อาจจะมีเหตุกับการขัดแย้งนะครับดาวพุธมาจากคำว่าพันธุนะครับพ่อแม่ครอบครัวญาติพี่น้องบ้านรถนะครับดาวพุธมาจากคำว่าปัตตนิคู่ครองความรักคนรักหุ้นส่วนเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะเป็นช่วงที่ง่ายที่จะมีปากมีเสียงกับญาติพี่น้องมีปากมีเสียงกับคู่ได้ง่ายเหมือนกันโดยเฉพาะช่วงต้นเดือนที่ดาวพุธเองเนี่ยเขายังมีการเดินถอยหลังมันอาจจะทำให้อะไรที่เกี่ยวกับญาติพี่น้องที่อาจจะต้องมาพึ่งพิงคุณนะครับก็หรือคู่เนี่ยก็อาจจะดูไม่ค่อยเป็นตัวเองหรือไม่ค่อยมีความชัดเจนอะไรนะครับก็ เป็นเหตุให้ ทะเลาะเบาะแว้งกันได้ง่าย แต่เดี๋ยวดาวพุธเนี่ยเขาจะมีการเดินถอยหลังแล้วก็ถอยหลังมาทับตัวคุณซึ่งช่วงนี้เนี่ยวันที่สองถึงวันที่หกนะครับดาวพุธที่มาทับตัวก็อาจจะเป็นช่วงที่คู่ของคุณนะครับก็ยังดูมีความอ่อนกำลังแหละนะครับแต่อย่างน้อยการที่เขามาทับตัวคุณเขาก็เป็นช่วงที่เขาก็จะโอนอ่อนคล้อยตามคุณได้ดีในจังหวะนี้และเดี๋ยวพอวันที่หกเขาก็เดินกลับมาข้อดีคือดาวเขาก็จะไม่เดินถอยหลังแล้วนะครับแต่ดาวก็ยังมาเจอกับดาวราหูซึ่งคุณก็ยังต้องระวังนะครับทั้งคุณทั้งคู่ทั้งญาติพี่น้องระวังเวลาการใช้คำพูดคำจากันนะครับอาจจะถ้าเกิดเผลอพูดกันแรงๆมันอาจจะเป็นเหตุให้ทะเลาะเบาะแว้งกันได้ช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่สี่นะครับดาวศุกร์อยู่ในบ้านตัวเองได้ตำแหน่งเกษตรได้ปทุมเกณฑ์นะครับก็ถือว่ามีกำลังดีดาวศุกร์เป็นดาวอะไรที่เกี่ยวกับคำว่าสหัชชะเรื่องของการเดินทางดาวศุกร์อีกความหมายหนึ่งมาจากคำว่ามรณะแปลว่าไกลก็ได้เพราะฉะนั้นในช่วงนี้คุณก็อาจจะมีเกณฑ์ที่ยังคงต้องมีเรื่องของการเดินทางทั้งใกล้ทั้งไกลที่จะเกิดขึ้นนะครับพอวันที่สี่ดาวศุกร์เขาก็ย้าย การที่ดาวศุกร์ย้ายมาเนี่ยนะครับก็จะเป็นช่วงที่ดาวศุกร์มาอยู่ในภพอะไรที่เกี่ยวกับคำว่าพันธุคุณก็อาจจะมีเกณฑ์กับการต้องไปเจรจาต้องไปติดต่ออะไรที่เกี่ยวกับเรื่องบ้านเรื่องรถเรื่องของครอบครัวก็ได้หรือมันมีเกณฑ์ที่คุณจะต้องไปติดต่ออะไรที่เกี่ยวกับด้านของการเรียนการศึกษา หรือแม้แต่อะไรที่ไปต้องไปสัมพันธ์ไปติดต่ออะไรที่เกี่ยวกับพวกสถานศึกษานะครับก็มีเกณฑ์ที่จะเป็นจังหวะต้องทำกิจกรรมในเรื่องนั้นนะครับซึ่งดาวศุกร์ไปอยู่ตรงนี้นะครับมันก็จะมีช่วงที่ดาวศุกร์เขาไปเจอกับดาวอังคารช่วงวันที่สี่ถึงวันที่สิบนะครับดาวอังคารอยู่ตำแหน่งนี้เนี่ยก็ได้อุดมเกณฑ์แล้วก็สลับบ้านอยู่กับดาวพุธถือว่าก็มีกำลังดีแสดงว่าดาวศุกร์เรื่องของการเจรจาที่คุณจะต้องไปจิตเจรจาติดต่อหรือมีโอกาสกับการจะต้องไปเดินทางไปเรียนรู้อะไรในที่ไกลเนี่ยมันก็จะเป็นช่วงที่คุณเจรจาได้ดีคุณจะไปเรียนรู้นะครับได้ดีดาวอังคารนอกจากเป็นเรื่องของการเงินก็เป็นอะไรที่เกี่ยวกับคำว่าสุภะการที่ได้เจอผู้หลักผู้ใหญ่คนให้การสนับสนุนคนให้ความรู้ที่ดีเพราะฉะนั้นก็จะมีโอกาสจังหวะดีๆกับการที่จะได้ไปเรียนรู้ไปทำอะไรในที่ไกลนะครับเพราะดาวก็มีกำลังดีและเดี๋ยวพอวันที่สิบดาวอังคารเขาก็ย้ายออกมานะครับซึ่งดาวอังคารมาอยู่ตรงนี้เนี่ยเป็นจังหวะที่จุดที่เขาได้ตำแหน่งที่เรียกว่านิดนะครับดาวมันดูมีความอ่อนกำลังแต่ก็ยังดีที่ดาวอังคารเนี่ยตำแหน่งนี้เขายังได้อุดมเกณฑ์อยู่สำหรับคนลัคนามีนเพราะฉะนั้นอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของการเงินอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ในจังหวะนี้ก็อาจจะไม่ได้ดูอ่อนจนเป็นอะไรให้ต้องกังวลเพราะมันก็อย่างน้อยก็เป็นภพเรือนที่ดีมันอาจจะเป็นจังหวะที่คุณเองเนี่ยอาจจะต้องไปทำหน้าที่อะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของลูกหลานไปคอยให้การสั่งสอนไปคอยให้คอยอำนวยความสะดวกอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของบุตรหลานอะไรแบบนี้หรือสำหรับบางท่านอาจจะมีเกณฑ์ที่คุณอาจจะได้ไปทำกิจกรรมอะไรที่มันเป็นเหมือนการบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ทำอะไรเพื่อส่วนรวมเนี่ยเพราะสุภาพแปลว่าการส่งเสริมทำบุญกุศลอะไรแบบนี้แล้วเวลาดาวเป็นนิดมันหมายถึงการทำอะไรเป็นกลุ่มทำอะไรเพื่อส่วนรวมนะครับก็มีเกณฑ์ที่อาจจะได้ไปทำกิจกรรมในลักษณะแบบนั้นด้วย พอวันที่สิบห้านะครับดาวอาทิตย์ก็ย้ายออกไปคราวนี้ดาวอาทิตย์ก็ไม่ได้สัมพันธ์กับดาวตัวคุณโดยตรงแล้วดาวอาทิตย์ย้ายไปอยู่ตรงนี้ยังได้ตำแหน่งอุจจาภิมุขนะครับเป็นเรื่องของปัญหาเป็นเรื่องของอุปสรรคที่ไปอยู่กับเรื่องของการเจรจาการติดต่อนะครับซึ่งอะไรที่เกี่ยวกับการเจรจาการติดต่อก็ถือว่ายังอยู่ในมุมที่ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับแค่มันก็อาจจะดูยากขึ้นกว่าก่อนหน้านั้นหน่อยก่อนที่ดาวอาทิตย์ย้ายมาและเดี๋ยวพอวันที่สิบเก้าดาวเกตก็ย้ายมาอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าอริก็อาจจะกระตุ้นเรื่องของปัญหานะครับกระตุ้นเรื่องของอุปสรรคที่มันไปเกี่ยวกับเรื่องของการเจรจาการติดต่อนะครับก็อาจจะทำให้ดูติดติดขัดขัดหรือมันมีเหตุอะไรแปรปรวนกับเรื่องของปัญหาที่เกิดขึ้นได้ง่ายนะครับและเดี๋ยวพอสิ้นเดือนดาวศุกร์เขาก็ย้ายซึ่งดาวศุกร์ย้ายมาอยู่ตรงนี้ดาวมาได้ตำแหน่งราชาโชค ดาวศุกร์เป็นเรื่องของการเจรจาการติดต่อแสดงว่าอะไรที่เกี่ยวกับการเจรจาการติดต่อเนี่ยมันก็อาจจะมีโอกาสกับการที่จะมีคนมาคอยช่วยมาคอยสนับสนุนถึงแม้มันจะยังมีปัญหาอยู่นะมันก็ไม่ได้ง่ายแต่มันก็จะมีคนมาคอยช่วยมีคนมาคอยจัดการช่วยจัดการช่วยนำเสนออะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะดูกลับมาดูง่ายขึ้นกว่าเดิมอีกหน่อยหนึ่งนะครับเพราะดาวมันก็มาเจอกับดาวอังคารที่เป็นคู่มิตรกันซึ่งเป็นทั้งเรื่องการเงินเป็นทั้งเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่คนสนับสนุนอย่างน้อยเป็นมิตรกันก็ก็จะได้มิตรที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่มาคอยช่วยอีกทางหนึ่งด้วย มาดูในเรื่องการเงินของชาวลัคนาราศีมีนนะครับดาวที่เป็นเจ้าของเรื่องการเงินก็คือดาวอังคารนะครับซึ่งในเดือนนี้เนี่ยก่อนจะไปดูดาวอังคารเนี่ยในช่องการเงินของคุณมีดาวมารวมอยู่กันหลายดวงเลยเพราะฉะนั้นมันอาจจะมีเหตุการณ์อะไรที่เกี่ยวกับด้านการเงินหลายๆแนวด้วยกันนะครับก็เริ่มตั้งแต่ดาวพฤหัสดาวตัวคุณก็ยังมาได้ตำแหน่งราชาโชคในช่องการเงินแสดงว่าคุณก็ยังมีโอกาสคือคุณทำอะไรเนี่ยมันได้รับการตอบรับมีจังหวะที่มันจะดูง่ายขึ้นนะครับโดยเฉพาะไปอยู่ในเรื่องการเงินก็อาจจะสอดคล้องเรื่องการเงินเรื่องธุรกิจคุณยังทำและยังมีคนคอยช่วยคอยเอ่อช่วยเหลือแนะนำอะไรแบบนี้นะครับคอยรองรับอะไรต่างๆได้ดีนะครับแต่การที่มีดาวอาทิตย์ที่เป็นเรื่องของคำว่าอริที่หมายถึงอุปสรรคมันก็อาจจะทำให้อะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของการเงินมันก็มีค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นอยู่ด้วยเช่นกันนะครับแต่ข้อดีก็คือคุณมีศักยภาพกับการหาได้ดีแค่มันก็มีค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นแถมดาวราหูที่อยู่ก็มาจากคำว่าวินาศเวลามาอยู่ในช่องการเงินบางทีมันก็จะมีเหตุของค่าใช้จ่ายที่มันแบบไม่ได้แพลนไว้นะครับต้องระวังทรัพย์สินสูญหายอันนี้ก็ยังคงต้องระวังนะครับเรื่องของการโดนเบี้ยวโดนโกงอะไรอย่างเงี้ยยังคงต้องระวังอยู่และการมีดาวพุธมาอยู่ร่วมด้วยก็อะไรที่เกี่ยวกับเรื่องครอบครัวนะครับมีเกณฑ์กับการในช่วงต้นเดือนที่ดาวเขาเดินถอยหลังเนี่ยอาจจะมีเกณฑ์กับการมารบกวนมาขอความช่วยเหลืออะไรจากคุณก็ได้นะครับซึ่ง หรือถ้าเกิดคุณไปขอความช่วยเหลืออะไรจากครอบครัวเนี่ยด้วยความที่ดาวอังคารดาวการเงินเนี่ยเขาสลับบ้านอยู่กับดาวครอบครัวญาติพี่น้องนะครับแต่บังเอิญอะไรที่เกี่ยวกับครอบครัวญาติพี่น้องดาวเจอกับดาวราหูที่เป็นคู่ศัตรูมันก็อาจจะแบบโดนต่อว่านะครับหรือบางทีมันอาจจะเป็นเรื่องของการเงินเนี่ยแหละมีเหตุให้มีปากมีเสียงกับญาติพี่น้องได้ง่ายหรือ คำว่าพันธุแปลว่าอะไรที่เกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับรถนะครับก็อาจจะมีเกณฑ์กับการเสียเงินเสียทองไปกับเรื่องของการซ่อมแซมบ้านซ่อมแซมรถที่มีเกณฑ์จะเกิดขึ้นได้นะครับเพราะฉะนั้น ด้วยความเพื่อความปลอดภัยก็อาจจะเช็ค ตรวจเช็คอะไรให้ดีหรือลองเช็คอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของประกันอะไรต่างๆไว้ให้ดีนะครับก็จะเป็นข้อดี แต่ในมุมที่ดีก็คือดาวอาทิตย์ที่มาอยู่เนี่ยเขาเป็นดาวคู่มิตรกับดาวพฤหัสดาวตัวคุณ ดาวอาทิตย์มาจากคำว่าอริถ้าเกี่ยวกับด้านการเงินบางทีมันอาจจะแปลว่าหนี้สินนะครับค่าเช่าอะไรแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นในมุมบวกก็คือถ้าคุณจะต้องการกับการอยากเป็นหนี้ขอสินเชื่อขอเครดิตอะไรเนี่ยนะครับมันมีโอกาสเกิดได้ดีแค่อาจจะไม่ใช่กับญาติพี่น้องเพราะถ้าเป็นญาติพี่น้องมันอาจจะขัดแย้งกันได้ง่ายนะครับก็จะมีเกณฑ์กับการขอสินเชื่อขอเครดิตได้ดีโดยเฉพาะช่วงก่อนวันที่สิบห้าที่ดาวอาทิตย์เขายังเด่นและสัมพันธ์อยู่กับตัวคุณในช่องการเงิน คราวนี้จากการที่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบเนี่ยดาวอังคารดาวการเงินของคุณก็มาอยู่ในคำว่าพันธุแล้วสลับบ้านกับดาวพุธนะครับอังคารอยู่บ้านพุธพุธอยู่บ้านอังคารซึ่งถือว่าดาวก็มีกำลังดีแถมดาวอังคารตำแหน่งนี้ได้อุดมเกณฑ์ด้วยสำหรับคนลัคนามีนเพราะฉะนั้นถ้ามองในมุมช่องทางเข้าเนี่ยมันก็มีโอกาสกับการที่จะมีช่องทางการเงินที่เข้ากับเรื่องของบ้านเรื่องของอสังหาก็มีแนวโน้มได้เหมือนกันถึงแม้มันจะไม่ได้ง่ายเพราะดาวมันเจออยู่กับดาวคู่ศัตรูแต่ในมุมบวกมันก็มีเกณฑ์ที่จะมาได้นะครับหรือถ้าจะไปติดต่อเจรจาทำธุรกิจอะไรที่เกี่ยวกับพวกสถานศึกษาอะไรแบบนี้มันก็มีแนวโน้มที่จะได้เข้ามายิ่งเดียวช่วงพอวันที่สี่ที่ดาวศุกร์เขาย้ายมาเนี่ยนะครับดาวศุกร์เป็นเรื่องของการเจรจาการขายการติดต่อที่มาเป็นคู่มิตรกับดาวอะไรที่เกี่ยวกับการเงินของคุณในคำว่าพันธุเรื่องบ้านเรื่องสถานศึกษาเรื่องอสังหานะครับเพราะฉะนั้นจังหวะนี้แหละครับที่เขาอยู่ร่วมกันเนี่ยวันที่สี่ถึงวันที่สิบเนี่ยมีโอกาสกับการเจรจากับด้านการเงินที่ไปเกี่ยวกับพวกด้านบ้านรถนะครับหรือด้านสถานศึกษาอะไรแบบนี้นะครับก็จะมีโอกาสได้ดี พอวันที่สิบดาวอังคารดาวการเงินของคุณก็ย้ายออกมาซึ่งเวลาดาวอังคารการเงินมาอยู่ตรงนี้เนี่ยมันเป็นจุดที่ดาวอังคารอ่อนกำลังดาวได้ตำแหน่งนิดเพราะฉะนั้นแต่ดาวมันยังอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าปุตตะเป็นภพเรือนที่ดีปุตตะแปลว่าบางทีอะไรที่มันเป็นย่อยๆเสริมเข้ามาอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นมันก็อาจจะยังมีรายได้ที่เข้ามาได้อยู่นะครับเพียงแต่ว่ารายได้ที่เข้าในช่วงนี้มันอาจจะเป็นอะไรที่มันแบบยอดมันเป็นย่อยๆเล็กๆน้อยๆเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณปรับกับเรื่องธุรกิจในช่วงนี้คุณก็อาจจะมองธุรกิจที่มันเป็นแบบรายย่อยหรืออะไรที่มันเป็นแบบราคาที่มันย่อยๆลงมานะครับอาจจะไม่ได้เป็นแบบกลุ่มลูกค้ารายใหญ่หรือราคาที่มันสูงมากนักนะครับซึ่งมันก็จะได้สอดคล้องเพราะอย่างน้อยดาวอังคารถึงแม้จะเป็นนิดแต่ตำแหน่งนี้เขาก็ยังได้อุดมเกณฑ์มันก็เลยยังมีมุมเข้ากับด้านของการเงินได้อยู่แค่มันอาจจะเข้ามาแบบย่อยๆนะครับจะเป็นลักษณะแบบนั้น เดี๋ยวพอวันที่สิบห้าดาวอาทิตย์ก็ย้ายออกจากช่องการเงินเพราะฉะนั้นในมุมอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของการติดต่อเรื่องของสินเชื่ออะไรเนี่ย มันก็อาจจะไม่ได้แบบโดดเด่นเท่าก่อนวันที่ สิบห้า แล้วนะครับส่วนเดี๋ยวพอ สิบเก้า ดาวเกตก็ย้ายและวันที่ สามสิบ ดาวศุกร์ก็ย้ายอีกจังหวะหนึ่งซึ่งจังหวะนี้เนี่ยดาวก็จะมาสัมพันธ์กับดาวการเงินของคุณและด้วยความที่ดาวศุกร์เขาได้ตำแหน่งราชาโชคและเขาเป็นคู่มิตรกันมันก็จะมีส่วนกับการเสริมให้เรื่องของการเงินก็ดูดีขึ้นนะครับดาวศุกร์เป็นเรื่องของการเจรจาการติดต่อการขายอะไรต่างๆถึงแม้มีปัญหามาอยู่นะครับอาจจะไม่ได้ง่ายแต่พอได้ราชาโชคมันก็ยังได้รับการช่วยเหลือได้รับการสนับสนุนแค่มันก็ยังยากอยู่เหมือนกันนะครับแต่ก็จะได้รับการช่วยเหลือได้รับการสนับสนุนดาวศุกร์มาจากคำว่ามรณะอ่ะบางทีคุณอาจจะมีเกณฑ์กับการได้อะไรที่มันเป็นเรื่องของอ่าการเงินหรือหนี้เก่าๆนะครับที่อาจจะมีโอกาสกับการได้เข้ามาก็ได้นะเงินเก่าๆถ้ามันไม่ได้เป็นยอดอะไรที่มัน สูงมากนักเนี่ยมันอาจจะมีเกณฑ์ที่จะได้ตรงนั้นคืนกลับมาบ้าง มาดูในเรื่องการงานของชาวลัคนาราศีมีนนะครับดาวที่เป็นเจ้าของเรื่องการงานก็คือดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวดวงเดียวกับตัวคุณนี่แหละเพราะฉะนั้นในเดือนนี้การที่ดาวการงานของคุณมาได้ตำแหน่งราชาโชคในช่องการเงินข้อดีคืออะไรที่เกี่ยวกับเรื่องการงานคุณยังได้รับการตอบรับได้ดียังได้รับโอกาสอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องการงานได้รับความนิยมกับงานที่ทำได้ดีและดาวมาอยู่ในช่องการเงินแสดงว่าถ้างานที่ได้ในช่วงนี้ก็ส่วนใหญ่ก็มักจะเป็นงานที่ให้ผลตอบแทนที่ดีนะครับการที่ดาวการงานต้องเจออยู่กับดาวหลายดวงก็มีงานให้ทำหลายอย่างหนึ่งในนั้นดาวอาทิตย์เป็นอะไรที่เกี่ยวกับคำว่าอริเรื่องของปัญหาที่ต้องคอยแก้ไขนะครับ หรืออะไรที่ต้องคอยไปตรวจสอบไปทดสอบอะไรต่างๆลักษณะแบบนี้นะครับหรือถ้าเกิดใครที่อยู่ในสายงานที่มันต้องมีการประมูลนะครับมีอะไรที่เกี่ยวกับการแข่งขันนะครับสายกีฬาอะไรแบบนี้อันนี้ก็เป็นจังหวะที่ดีเพราะดาวอาทิตย์ที่สัมพันธ์อยู่เนี่ยเขาเป็นดาวคู่มิตรกันและมันเป็นจังหวะที่ดาวมีกำลังดีคุณมีศักยภาพกับการทำอะไรด้านนั้นได้ดีหรือถ้าเกิดใครไม่ได้เกี่ยวกับสายงานด้านนั้นแน่นอนครับ ถึงแม้งานมันจะดูมีอุปสรรคมีปัญหาแต่มันก็จะมีมิตรที่ดีที่คอยช่วยกับเรื่องของการงานด้วยนะครับการที่ดาวพุธกับดาวราหูอยู่ร่วมกันดาวราหูเนี่ยความหมายหนึ่งเป็นอะไรที่เกี่ยวกับคำว่าวินาศอาจจะหมายถึงความอึดอัดก็ได้ความไม่คุ้นเคยอ่ะเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะมีงานของการที่มันไม่คุ้นเคยที่ต้องทำด้วยเช่นกันอาจจะมีความอึดอัดในงานด้วยเช่นกันหนึ่งในเหตุของความอึดอัดอาจจะมาจากดาวพุธก็คือเรื่องของคู่ค้าหุ้นส่วนนะครับใครที่ทำงานแบบมีคู่หูแบบมีหุ้นส่วนอะไรแบบนี้ส่วนหนึ่งที่อาจจะทำให้เกิดความอึดอัดและพร้อมจะมีเกณฑ์กับการโดนตำหนิโดนต่อว่า จากคู่ค้าคู่สัญญาหุ้นส่วนได้ง่ายนะครับก็มันเป็นในช่วงนี้เพราะดาวพุธกับดาวราหูมันเป็นคู่ของการมีปากมีเสียงกันนะครับส่วนถ้ามองอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของการเจรจาการติดต่อนะครับโดยหลักๆในเดือนนี้ก็ถือว่ายังมีศักยภาพกับการเจรจาการติดต่อได้ดีเพราะช่วง หนึ่งถึงสี่ เนี่ยดาวศุกร์ที่เขาอยู่ในบ้านตัวเองได้ตำแหน่งเกษตรแสดงว่าเป็นเรื่องของคำว่าสหัชชะการเจรจาการขายการติดต่อก็ก็ยังสามารถทำได้ดีนะครับส่วนดาวศุกร์เป็นคำว่าสหัชชะถ้ามองเป็นเรื่องของเพื่อนร่วมงานก็ถือว่ามีส่วนกับการให้การร่วมมือได้ดีนะครับพอวันที่สี่ดาวศุกร์เขาย้ายอ่ะดาวก็มาเจอกับดาวอังคารที่ความหมายหนึ่งเป็นเรื่องของคำว่าสุภะแสดงว่าอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของเพื่อนร่วมงานก็มีส่วนกับการที่พร้อมจะช่วยส่งเสริมสนับสนุนได้ดีนะครับพอวันที่สิบดาวอังคารย้ายนะครับช่วงนี้เนี่ยดาวผู้หลักผู้ใหญ่นะครับอาจจะดูมีความอ่อนกำลังแต่ก็ถือว่าไม่ได้อยู่ในช่องที่มีปัญหากับคุณแค่อาจจะแบบส่งเสริมคุณแบบ นิดๆหน่อยๆไม่ได้แบบเต็มที่โดดเด่นมากนักนะครับและเดี๋ยวพอวันที่สิบห้าดาวอาทิตย์ย้ายออกไปก็อาจจะส่งผลให้อะไรที่เกี่ยวกับการขายการเจรจาการติดต่ออาจจะดูยากขึ้นกว่าเดิมหน่อยหนึ่งนะครับแต่เดี๋ยวพอปลายเดือนที่ดาวศุกร์เขาย้ายมาเนี่ยนะครับซึ่งดาวเนี่ยก็ยังมาได้ตำแหน่งราชาโชคอะไรที่เกี่ยวกับการเจรจาการติดต่อมันก็ถึงแม้มันจะยังดูมียากมีติดขัดอยู่เจอสภาวะของการ แข่งขันนะครับบางทีเพื่อนอาจจะดูมีปัญหากันได้ง่ายขึ้นหน่อยนะครับแต่ด้วยความที่ดาวเนี่ยเขายังได้ตำแหน่งราชาโชคก็ยังพร้อมที่จะให้การช่วยเหลือนะครับเหมือนกับบางทีการเจรจามันอาจจะไม่ได้ง่ายแหละแต่คุณก็จะมีโอกาสกับการได้เจรจาคุณก็จะมีโอกาสกับการที่จะมีคนคอยช่วยติดต่อคอยช่วยนัดช่วยอะไรให้ให้มีโอกาสกับการได้ไปเจรจาไปติดต่อเพราะฉะนั้นถึงแม้การเจรจาการติดต่อจะยังมีขั้นตอนของความยากติดขัดอยู่บ้างเพราะมีดาวเรื่องของคำว่าอริมาอยู่นะครับแต่มันก็ยังมีโอกาสที่จะได้คุยจะได้เจรจาจะได้ขายนะครับเพราะฉะนั้นรูปแบบของลักษณะงานในเดือนนี้ก็จะอยู่ประมาณนี้ มาดูในเรื่องความรักของชาวลัคนาราศีมีนนะครับดาวที่เป็นเจ้าของเรื่องความรักก็คือดาวพุธนะครับในเดือนนี้เนี่ยการที่มีดาวเกตนะครับมาอยู่ในช่องความรักของคุณตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบเก้าเนี่ยก็ถือว่าอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องความรักเนี่ยมันก็ดูไม่ได้นิ่งนะแต่ไม่ได้หมายความว่ามันอาจจะต้องเป็นเฉพาะในทางเลวร้ายอย่างเดียวนะเพราะดาวเกตมันจะกระตุ้นให้เรื่องนั้นมันดูมีความปั่นป่วนซึ่งก็อาจจะมีทั้งกระตุ้นในมุมที่ดีและก็กระตุ้นในมุมที่เสียนะครับแต่ในเดือนนี้เนี่ยดาวพุธดาวความรักของคุณเองเนี่ยเขาไปอยู่ในเรื่องอะไรที่เกี่ยวกับการเงินก็มีเกณฑ์ที่เขาอาจจะต้องมาสัมพันธ์กับเรื่องการเงินของคุณและก็มาเจอกับดาวตัวคุณด้วยแต่ข้อเสียก็คือเขาก็ต้องเจออยู่กับดาวราหูที่เป็นดาวคู่ศัตรู ดาวราหูเป็นดาวอะไรที่เกี่ยวกับคำว่าวินาศนะครับมันก็จะมีเกณฑ์ที่ง่ายที่จะมีปากเสียงง่ายที่จะสร้างความอึดอัดกับเรื่องของความรักระหว่างคุณกับคู่ได้ง่ายระวังการใช้คำพูดคำจาอะไรที่มันมีความรุนแรงต่อกันนะครับและยิ่งในช่วงต้นเดือนเนี่ยช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่สองเนี่ยดาวคู่ของคุณดาวพุธเนี่ยเขาเดินถอยหลังเพราะฉะนั้นสำหรับในมุมของคุณคุณอาจจะรู้สึกว่าคู่ดูมีความงี่เง่าก็ได้ นะครับก็อาจจะเป็นในมุมแบบนั้นแต่ก็ต้องเผื่อด้านอารมณ์อยู่บ้างนะครับเพราะว่าไม่งั้นมันก็จะมีเกณฑ์ที่จะกระตุ้นกับการมีปากมีเสียงทะเลาะกันได้ง่าย ช่วงวันที่สองถึงวันที่หกดาวพุธเนี่ยเขาเดินถอยหลังไปอยู่ในราศีมีนซึ่งมาทับตัวคุณช่วงนี้อารมณ์ก็จะดูดีหน่อยเพราะมันเป็นจังหวะที่ดาวคู่ของคุณเนี่ยเขาอ่อนและมาอยู่กับตัวคุณแสดงว่าเป็นช่วงที่เขาค่อนข้างโอนอ่อนคล้อยตามกับคุณนะครับแต่เดี๋ยวพอวันที่หกเขาก็จะเดินกลับมาอยู่ในจุดเดิมนะครับก็ต้องมาเจอกับดาวราหูที่อาจจะมีคำพูดคำจาที่รุนแรงกันได้ง่ายเหมือนเดิมนะครับแต่มันอาจจะต่างกันตรงที่ดาวพุธในจังหวะหลังเนี่ยดาวเขาไม่ได้เดินถอยหลังแล้วเพราะฉะนั้นเขาก็อาจจะลดความงี่เง่าความไม่ชัดเจนอะไรต่างๆลงไปนะครับเพียงแต่ว่าไอ้เรื่องของการรุนแรงเกี่ยวกับเรื่องของคำพูดคำจาก็ยังมีเหตุที่เป็นเหตุกับการทะเลาะหรือการสร้างความอึดอัดให้กับคุณได้นะครับแต่ในมุมจากที่บอกอีกจุดหนึ่งการมีดาวเกตอยู่เนี่ยดาวเกตอยู่ในช่องคู่มันก็เป็นช่วงที่คู่ของคุณเขามีเซนส์ดีนะเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นช่วงจังหวะที่เขาเองก็มีเกณฑ์กับการจะจับพิรุธอะไรนะครับสำหรับบางท่านที่ถ้าเกิดคุณไปทำอะไรที่มันมีการปกปิดเพราะดาวราหูมันมาจากคำว่าวินาศนะครับซึ่งมันไม่ถูกกันกับดาวคู่ของคุณมันมีเกณฑ์กับการที่ความลับอะไรต่างๆมันจะแตกได้และก็เป็นชนวนกับการมีการทะเลาะเบาะแว้งที่รุนแรงได้นะครับหรือบางทีการทำอะไรที่ไม่ได้บอกกันก่อน นะครับวินาศแปลว่าไม่รู้ไม่บอกอะไรแบบนี้นะครับก็อาจจะเป็นเหตุที่พอรู้เข้ามันก็จะเป็นเรื่องที่ให้ทะเลาะครับมีเหตุให้มันทะเลาะกันได้อันนี้ถือว่าต้องระมัดระวังนะครับแต่โดยหลักๆการที่ดาวตัวคุณเองเนี่ยได้ตำแหน่งราชาโชคคือคุณยังได้รับความนิยมอ่ะมันก็ยังยังได้รับมุมมองหรือเขาเรียกว่ายังได้รับโอกาสที่ดีถึงแม้จะมีความผิดพลาดอะไรนะครับก็อาจจะเป็นในลักษณะแบบนั้น คราวนี้สำหรับคนโสดนะครับก็แน่นอนในเดือนนี้อาจจะเป็นอีกเดือนหนึ่งที่ยังไม่ค่อยเหมาะกับการที่จะรับใครเข้ามาหรือพิจารณาอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องเอ่อความรักนะครับเพราะถึงแม้ตัวคุณได้ตำแหน่งราชาโชคคุณเองได้รับความนิยมนะครับเพียงแต่ว่าดาวอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องคู่ต้นเดือนดาวเดินถอยหลังคนที่เข้ามาก็อาจจะดูมีความไม่ค่อยชัดเจนวันที่สองถึงวันที่หกดาวคู่มาทับตัวแต่เป็นประเป็นนิดไม่ได้ได้ตามเกณฑ์ที่คุณอยากได้และบางทีอาจจะต้องระวัง การมีคู่อะไรอยู่แล้ว ส่วนพอเดินกลับมาก็ยังเจออยู่กับดาวราหูนะครับที่เป็นคู่ศัตรูกันนะครับและในจังหวะที่ช่วง หนึ่งถึงสิบเก้า เนี่ยการที่มีดาวเกตกระตุ้นอยู่เนี่ยบางทีคุณเองก็อาจจะสัมผัสได้ว่าคนที่เข้ามาสัมพันธ์เนี่ยเหมือนเขามีอะไรที่จะปกปิดคุณอยู่นะครับเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะไม่ใช่เดือนที่ดีมากนักเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อความรักนะครับอาจจะเหมาะกับการช่วงก่อนวันที่ สิบเก้า เนี่ยไปขอพรนะครับถ้าไป เอ่อเที่ยวไปอะไรก็ขอพรเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์กับเรื่องของความรักแล้วก็รอให้จังหวะดาวความรักมันอยู่ในมุมที่ดีอาจจะส่งผลดีกว่า มาดูในเรื่องโชคลาภของชาวลัคนาราศีมีนนะครับดาวที่เป็นเจ้าของเรื่องโชคลาภก็คือดาวเสาร์นะครับในเดือนนี้ดาวโชคลาภเนี่ยก็ไปอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าวินาศแน่นอนถ้าเราดูเรื่องของมุมเรื่องอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องโชคลาภอย่างเดียวเวลาดาวโชคลาภเรื่องของความสำเร็จมันไปอยู่อะไรที่เกี่ยวกับคำว่าวินาศซึ่งมันอาจจะดูว่าอะไรที่เกี่ยวกับความสำเร็จมันก็อาจจะไม่ได้ง่ายนะมันดูอาจจะทำให้แบบบางทีโดนแย่งโดนบดบังอะไรต่างๆนะครับแต่ด้วยความที่ดาวเนี่ยเขาก็ยังมีกำลังที่ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครที่ปีนี้ดาวเสาร์ไม่ได้เสียอะไรเนี่ยเวลาดาวโชคลาภไปอยู่ในคำว่าวินาศบางครั้งวินาศมันแปลว่าอะไรที่มันต้องมีการพลิกแพลงทำให้แปลกไปแสดงว่าอะไรที่เกี่ยวกับความสำเร็จของคุณมันอาจจะไม่ใช่อะไรที่แบบที่คุณเคยทำที่มันเป็นเหมือนแบบประจำรูทีนธรรมดาแล้วมันก็จะสำเร็จเคยสำเร็จก็จะสำเร็จแบบเดิมบางทีมันอาจจะต้องมีการพลิกแพลงอะไรที่มันเป็นเคสต่อเคสต้องมาคอยพลิกแพลงในแต่ละเคสไปนะครับเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะ ทำให้ไอการพลิกแพลงการทำให้มันแปลกออกไปนะครับต่างออกไปเนี่ยมันก็อาจจะแปลว่าวินาศซึ่งมันก็จะอาจทำให้เกิดความสำเร็จในเรื่องต่างๆเกิดกับคุณได้ง่ายขึ้น แต่แน่นอนครับไอ้คำว่าวินาศเนี่ยถ้าใครอยู่ในสายงานที่ไปเกี่ยวกับเรื่องของต่างประเทศเรื่องของออนไลน์เรื่องของสายมูเรื่องของสายกฎหมายสายคดีความอะไรแบบนี้คุณก็จะมีเกณฑ์กับการสำเร็จกับเรื่องนั้นได้ดีอยู่แล้วแต่อย่างที่บอกครับถ้าเกิดใครไม่ได้เกี่ยวกับด้านนั้น ทุกอย่างที่คุณทำนะครับมันยังได้รับความนิยมเพราะตัวคุณได้ตำแหน่งราชาโชคเพียงแต่ว่าบางทีถ้าจะให้สำเร็จได้ดีมันอาจจะต้องคอยพลิกแพลงนะครับปรับแก้อะไรให้มัน ต่างออกไปอยู่บ้างไม่ใช่ทำแบบเดิมๆและเดี๋ยวพอวันที่สิบเก้านะครับการที่ดาวเกตมาอยู่ในภพอริอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของปัญหาการแข่งขันอุปสรรคอะไรเนี้ยแล้วเล็งอยู่กับดาวโชคลาภของคุณบางทีนะครับถ้ามองในมุมอะไรที่เกี่ยวกับความเชื่อจังหวะนี้เนี่ยบางทีเวลาเราเจอปัญหาอะไรเนี่ยอาจจะมีอะไรที่มันเป็นแบบแวบขึ้นมาอยู่ๆไอเดียนั้นก็แวบขึ้นมาอะไรแบบนี้นะครับก็จะมีเกณฑ์ที่จะกระตุ้นกับเรื่องของการแก้ปัญหาได้ในลักษณะที่แบบอยู่ๆมันก็เกิดขึ้นมาได้แบบแปลกๆอะไรแบบนี้มีเกณฑ์ที่จะ ได้ เกิดความสำเร็จจากเรื่องของการแข่งขันการแก้ปัญหาที่เรารู้สึกว่ามันอยู่ๆมันก็เกิดขึ้นมาเองได้ไอเดียได้ความคิดขึ้นมาเองก็มีเกณฑ์ที่จะเป็นแบบนี้ได้ด้วยเหมือนกันและสำหรับนักเสี่ยงโชคครับก็แน่นอนเวลาที่ดาวโชคลาภของคุณไปอยู่ในคำว่าวินาศถ้าจะเสี่ยงโชคนะครับวินาศแปลว่า ลับๆนะครับไม่เป็นทางการเพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องไปทาง underground หน่อยหรือวินาศแปลว่าต่างประเทศนะครับคุณก็อาจจะไปในของประเทศเพื่อนบ้านบ้างก็ได้นะครับซึ่งอีกจุดหนึ่งก็คือการเสี่ยงแบบออนไลน์นะครับก็มีเกณฑ์ที่จะมีโอกาสกับการมีโชคลาภกับด้านนั้นเพราะดาวโชคลาภไปอยู่ในคำว่าวินาศในขณะที่อะไรที่เกี่ยวกับคำว่าวินาศที่พูดไปเนี่ยมาอยู่ในช่องการเงินแต่ในเดือนนี้เนี่ยดาวอะไรที่เกี่ยวกับคำว่าวินาศเองก็ยังต้องเจอดาวคู่ศัตรูเพราะฉะนั้นก็อาจจะไม่ได้ไม่ได้แบบถึงแม้จะไปทางออนไลน์ไปทางต่างประเทศมันก็อาจจะไม่ได้ได้ง่ายนะครับในสำหรับเดือนนี้นะครับถ้าเทียบกับ หลังจากนั้นที่ดาวพุธเขาย้ายออกไปอาจจะมีโอกาสได้มากกว่าแต่ถ้าเกิดจะเสี่ยงจริงๆถ้ามองว่าอะไรที่มันมีผลดีนะครับก็แน่นอนดาวพฤหัสดาวตัวคุณได้ตำแหน่งราชาโชคนะครับก็อาศัยอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของตัวเองตัดสินใจเองเลือกเองเนี่ยแหละส่วนเดี๋ยวพอปลายเดือนสามสิบการที่ดาวศุกร์ก็ย้ายมาได้ตำแหน่งราชาโชคแล้วสัมพันธ์กับดาวการเงินของคุณเพราะฉะนั้นดาวศุกร์มาจากคำว่ามรณะอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของความเจ็บป่วยความสูญเสียที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับก็เอาตัวเลขตรงนั้นนะครับหรือดาวศุกร์มาจากคำว่าสหัชชะบางทีอะไรที่ได้มาจากเพื่อนอ่ะอันนี้หรืออะไรที่เกี่ยวกับตั๋วเดินทางตัวเลขอะไรที่เกี่ยวกับการเดินทางอันเนี้ยก็เอามาใช้ประกอบซึ่งก็น่าจะมีโอกาสเพิ่มโอกาสกับการมีโชคได้บ้างสำหรับชาวลัคนามีนและนี่ก็คือการทำนายทายทักดวงชะตาของชาวลัคนามีนในแบบสไตล์ของผมอาจารย์อู๋รู้ฟ้าพยากรณ์ถ้าคิดว่ามีประโยชน์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยแล้วพบกับผมใหม่กับผมอาจารย์อู๋รู้ฟ้าพยากรณ์ ขอบคุณครับ